สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ถือว่าเป็นวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ผมเชื่อว่าที่อำเภอหาดใหญ่นี้ซึ่งเป็นเมืองหลวงของภาคใต้เป็นที่รวมแหล่งความเจริญทั้งการท่องเที่ยวทั้งการค้าธุรกิจทั้งหลายพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวคงจะได้มาเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่กันจำนวนมาก กับผมในนามข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ ขอยืนยันว่าจะดูแลความสงบเรียบร้อยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวให้เกิดความสงบสุขปราศจาก โจรผู้ร้ายอาชญากรรมต่างๆและให้มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นน้อยที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน และเนื่องในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้กับผมในนามข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยในธุรกิจการงานที่มีอยู่สัญจรไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมกับความปรารถนาทุกประการ